สวัสดีค่ะ นัชชาพิมพานะคะ วันนี้จะพากันมาชมว่า จากนาเผือกเป็นพันๆไร่เปลี่ยนมาเป็นไร่โกโก้ได้อย่างไรนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรากันมาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ กำลังจะเดินไปดูแปลงโกโก้ของ ผู้ใหญ่หมิงนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อายุต้น สิบหกเดือนนะคะ เริ่มติด เริ่มติดลูกแล้วนะคะ ลูกอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ใหญ่นะคะทรงสวยมากนะคะ นี่ โกโก้อายุต้นสิบหกเดือนนะคะ สวนของผู้ใหญ่หมิงที่กาญจนบุรีนะคะ นี่ลูกใหญ่สวยงามมากทรงสวยนะคะทรงสวยมากนะคะ อ่า เริ่มติดลูกแล้วนะคะ ลำต้นจะ ใหญ่แล้วก็ ลำต้นจะทรงสวยนะคะ ว้าว ค่ะวันนี้เราอยู่สวนผู้ใหญ่หมิงนะคะอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
อยู่กับผู้ใหญ่หมิงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้ใหญ่หมิงอธิบายว่าเราเริ่มปลูกเมื่อไหร่และปลูกจำนวนเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
ปลูกตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนาครับมิถุนา
มิถุนาปีหกสองนะครับ
หกสองครับ
ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบต้น
สี่ร้อยห้าสิบต้นเนาะตอนนี้เริ่มเริ่มติดลูกกี่ต้นแล้วครับพี่พอประมาณ
แต่ผม ก็ส่วนใหญ่ครับติดครับมีแต่ต้นที่ซ่อมใหม่
อ๋อครับผม
จะจะยังไม่ติด
ครับผม อันนี้รู้สึกมั่นใจขึ้นไหมฮะจากจากที่เราเริ่มต้นกันมาด้วยกันเนี่ย
ครับครับมัน <laughs> ตอนนี้มั่นใจมากแล้ว
มั่นใจแล้วนะ นะครับที่ผู้ใหญ่ดูแลอย่างดีนะครับเพราะว่าโกโก้เนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นถ้าใส่น้ำใส่ใจใส่ปุ๋ยนะฮะมันก็จะสวยนะฮะอายุต้นตอนนี้ก็คือปีกับสองเดือน
สี่เดือนครับ
ทั้งหมดมันคือสิบสี่เดือนหรือว่าปีสี่เดือน
ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนเนาะ
สิบหกเดือนละ
สิบหกเดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับน้ำถึงปุ๋ยถึงแล้วก็ที่ผู้ใหญ่ใส่ใจดูแลนะครับมีคนงานคอยช่วย
ครับ
นะครับ ทรงพุ่มสวยครับ
ช่วงที่แล้วนี้น้ำท่วมมาเกือบเดือนอ่ะต้นต้นจะเหงาไปเลย
ครับ อ่าแต่ไม่ตาย
ไม่ตาย
นะเพราะว่า
ถือว่าทนทนแรงดี
ทนแล้งทนน้ำอ่าทนแล้งแล้วก็ทนน้ำนะครับนี่ฮะ
ไม่ทนน้ำทนน้ำ
ลูกเริ่มดกแล้วดอกดกนะครับ
เนี่ยพอฉีดไอ้ คอร์ดาต้าที่แตกใบใหม่เลย
คอนดาตา อ่าสวยเนาะ
ครับ
ตัวเพี้ยก็จะไม่ค่อยมีนะ
ครับ
นะฮะนี่ผู้ใหญ่ใช้ตัวคอนดาต้าในการ การกำจัดแมลงด้วยแล้วก็บำรุงด้วยนะครับมันจะมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่เป็นสารอินทรีย์
อืม
นะครับ ได้ทั้งกำจัดแมลงหนอนนะครับแล้วก็บำรุง นะฮะใบอ่อนสวยเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวปุ๋ยอินทรีย์ นะฮะลงเมืองนะครับเพื่อเสริมให้รากแข็งแรงลำต้นใหญ่นะครับผม นะครับ เนี่ยทรงสวยมากเลยพี่แล้วเราไม่
โกโก้
นะดูละ
อายุต้น สิบหก เดือนนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ต้นนะคะ เมื่อก่อนที่นี่จะเป็นแปลงเผือกทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก็ ผู้ใหญ่บอกว่าช่วงที่โดนน้ำนะคะ ก็จะเฉาไปนิดนึง แต่ไม่ตายนะคะ โกโก้ โกโก้สามารถทนแล้งแล้วก็ ทนน้ำได้นะคะ ก็ประมาณเดือนหนึ่ง ตอนนี้เริ่มติดลูกแล้วนะคะ ดูขนาดลูกของเขานะคะ ลูกนี้จะ ทรงสวยนะคะ แล้วก็น่าจะลูกใหญ่มากนะคะเนี่ย เพราะว่าลำต้น ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ
เขาลงทุนทำ
ลำต้นใหญ่สวยงามนะคะ
กันลม
การดูแลดี ปุ๋ยดี น้ำดีนะคะ คือหัวใจหลักของโกโก้นะคะ วันนี้เราบริษัทโกโก้ไทย สองพันสิบเจ็ด จำกัดนะคะ เรา มาเยี่ยมแปลงของ ผู้ใหญ่หมิงนะคะ ที่กาญจนบุรีนะคะ วันนี้เราไม่สามารถพา เดินชมสวนทั้งหมดได้นะคะ เพราะว่า น้ำขังนะคะ ดินมันจะยุบลงไปเลยนะคะ เราก็จะได้ชมบรรยากาศเพียง แค่มุมนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะติดลูกติดดอก ทั้งหมดแล้วนะคะ อีกประมาณ ห้าเดือนนะคะ เราก็จะมาดูมาตัดกันได้แล้วนะคะ เสน่ห์ของโกโก้ก็คือ เมื่อเขาติดลูกแล้วนะคะ เขาก็จะติดตลอดทยอยติดกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สามารถเก็บลูกได้ทั้งปีนะคะ
ลอนแกลลอนละลิตรเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท ถ้าใช้ดีที่ผมแนะนำให้สั่งแบบ ยี่สิบห้าลิตรอะแกลลอนใหญ่นะเขาส่งถึงที่เลย
ค่ะ วันนี้ณชานะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนะคะ ณชาโกโก้ทาง YouTube นะคะ
แพงอันนี้ในในลาซาด้ามันขายสี่ร้อยแปดสิบ แต่ว่าผมสั่ง
ท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการกับบริษัทโกโก้ไทย สองพันสิบเจ็ด จำกัดนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เราดูแลเกษตรกร ทั่วทุกภาคนะคะ
ง่ายครับพี่ฉีดได้เลย
ทั้งภาคเหนือภาคใต้ ทุกจังหวัดเลยนะคะ เราจะมีทีมส่งเสริมเพื่อจะลงพื้นที่แล้วก็ตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรกรนะคะ สำหรับวันนี้ณชาก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่หมิง รวมถึงผอ.วีรวิทย์นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะณชาก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่หมิงค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผอ.วีรวิทย์นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ